ครับพี่น้องครับ เจอกันครับวันที่สิบหกครับมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ บ่าวเจ๋งคนอุบลสิพามาลองว่าวนะครับรอบดึกกับประมาณห้าทุ่มครับผมครับตัวนี้จุฬาสูตรเปิดช่องเด้อครับขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร ครับผมนี่ครับ ตัวนี้เดี๋ยวสิมาลองมึงนะครับอีกตัวหนึ่งสีแดงครับหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรครับมื้อนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลก็ลองว่าวทั้งเบิดสี่ตัวนะครับ อ่าลองสีเหลืองไปแล้วครับขึ้นตัวหนึ่งครับจุฬาแต่ลองคนละสถานที่ครับก็ว่าธนู หรือว่าสองห้องตัวสีเหลืองเอ้ยตัวสีชมพูอีกตัวหนึ่งครับ ครับแต่บ่ได้ถ่ายคลิปครับไลฟ์แต่สดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งครับเดี๋ยวสิลองตัวสีชมพูก่อนนะครับ ติดตามครับผม ครับ นี่ก็กำลังสิลงไปเด้อครับพี่น้องครับ หนาวครับอุบลอากาศหนาวครับประมาณ ยี่สิบห้า องศาครับมื้อนี้ คิดว่าโดยประมาณยี่สิบสี่องศาครับ ผม นี่ก็มาฮอด ที่ข้างใหม่เด้อครับพี่น้องครับพอดีเด็กครับบ่ได้มาปล่อยวาวกับอ้ายกับชายครับมื้อนี้มาปล่อยวาวผู้เดียวครับเพราะว่าปล่อยไปสองตัวแล้วครับ เดี๋ยวมาติดตามครับ <coughs> จะขึ้นหรือสิร่วงครับผม ครับ <coughs> ก็คือว่าเด้อครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่ผมบ่ได้ถ่ายเด้อครับผมลองไปเทสแรกแล้วครับบาดนี้วาวมันขึ้นแล้วครับแต่มันอยากเอียงมาฝั่งนี้ครับอยากเอียงมาฝั่งขวามือผมเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิแก้เด้อครับพี่น้องครับ ครับ สำหรับเทสแรกนี่ผมก็ อ่าเทสไปเรียบร้อยแล้วครับว่ามันอยากกินไปฝั่งนี้ครับสีลายเติบเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิทำการแก้ แก้บ่ให้ว่าวเอียงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลองมือครับอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ จะเป็นจั่งใดครับ ครับผม ครับอยากกินมาฝั่งนี้หลายเติบเด้อครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวมาติดตามครับจะเป็นจั่งใดครับผม ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับพี่น้อง เป็นเทสที่สองครับ สำหรับเทสแรกผมบ่ได้ถ่ายเด้อครับพอดีพี่น้อง ก็คือว่า ก็คือว่า บ่มีคนถือกล้องครับพอดีน้อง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 เพิ่งเลิกงานมาถือกล้องให้ครับผม ครับ เดี๋ยวมาติดตามครับว่าว่าวสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ พี่น้องครับ เพราะว่าอยากนักกินไปฝั่งขวามือหลายเติบครับ เดี๋ยวมาติดตามครับอากาศก็เริ่มเย็นครับ ครับเดี๋ยวมาติดตามครับเทสสองครับนะครับ พี่น้อง ไป เริ่ม
มันมองไม่เห็น
ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมกำลังสิสาวาวลงนะครับ อยากนักไปฟังขวาครับ อยากนักหัวครับ ผมคิดว่า เดี๋ยวสิสอบถอดกบใหม่ลงออกเด้อครับพี่น้องวันนี้ เดี๋ยวมาเมืองครับ ไม่หนักหัวหนักหัววะ อยากทิ้งหัวลงอย่างเดียว เห็นไหม
เห็น
เห็นว่าวไหม
เห็น
นี่ครับพี่น้อง อยากนักหัวครับจังหน่อยพี่น้องเดี๋ยวผมจะปรับได้ครับกับอยากกินมาฟังนี่ครับ ครับเดี๋ยวมาติดตามครับจะเป็นยังไงนะครับเนาะ ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ว่าวตัวนี้ก็ลองทั้งเบิดอยู่สี่เทสครับผม ครับ เทสแรกนี่ก็คือว่าว่าวสิ เอียงไปฟังผีเด้อครับพี่น้องครับเอียงไปแห้งครับผมก็เอาลงมาปรับใหม่ครับเทสที่สองครับแก้ใหม่ครับก็ยังเอียงไปฟังนี้อยู่ครับพี่น้องครับ เทสสามเอามาปรับใหม่ครับก็ยังเอียงไปฟังนี้อยู่ครับสรุปปัญหาว่าวตัวนี้ก็คือว่า ทั้งเอียงทั้งหนักหัวครับผมก็เอาประกบ ประกบไม้ถอดออกเนาะครับเนาะเหลือแต่ขั้นสนูขั้นเปล่า นะครับพี่น้องครับ กะ สนเข้าไปฟังมันเอียงฟังนี่ครับกะขึ้นเรียบร้อยครับตรงซีรีครับผม ครับโอเคครับสำหรับ สำหรับ สำหรับไผเข้ามาแล้วนะครับเนาะ ชัดไหม
อืม
ครับ เข้ามาแล้วครับ ถ้ามักคลิปนี้เนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นสักหนึ่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการเฮ็ดคลิปนี้สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบหกอ่ามกราครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับเป็นตัวที่สามครับที่ลองในคืนนี้เหลืออีกตัวหนึ่งครับตัวสีแดงครับ เจอกันใหม่ครับมื้อหน้าสวัสดีครับ